เฮ้ยครับพี่น้องเห็ดปวก นี่ครับพี่น้องเห็ดปวก โอ้เห็ดปวก ดอกใหญ่ๆเลยครับ ดอกตุ้มครับกำลังงามครับเห็ดปวกครับเอออ่อนซ้อนมาพี่น้อง มาสิมาแกงใส่นี่ครับผักติ๋วคือเก่าครับผม นี่ครับผักอีตูครับผม
ดีแม่พอ
นี่ครับผม แม่ออกครับ ตำคือเก่าครับผมนี่พริกครับผม ย่านเพชรใส่พริกสี่เม็ดพ่อ
หอมแดงหอมแดงอ่ะพ่อ
นี่ครับหอมแดง นี่ครับโขกใส่ข้าวเบื่อครับนี่ครับ โขกใส่ข้าวเบื่อครับผม เรียบร้อยครับนี่ครับข้าวเบื่อพริกหอมแดงโขกเรียบร้อย
ในอันอ้วนเป็นหนึ่งอันเป็นแล้ว
นี่ครับที่เด็ดครับเห็ดปวกครับ ตุ่มเลยตุ่มตุ่มครับนี่ อวบๆเลยครับนี่ใหญ่ๆเลยสุดยอด เออผมนะครับ แซ่บๆครับมันเนี่ยของแซ่บ เห็ดแนวนี้ครับมันมีความหวานอยู่ในตัวครับแซ่บแน่นอนครับผม เห็นเลยครับ นี่ครับ เอาเห็ดลงไปก่อนครับผม โอ้ครับเดือดแล้ว นี่ครับ เห็ดปวกมาจากอุบลครับผมเขาหนึ่งมานะครับอันนี้ มันเป็นเห็ดปวกที่เขาหนึ่งมาแล้วนะครับ เครื่องลงเรียบร้อยครับบัดนี้ปรุงรสครับผม
ผงขาว
ผงนัวครับนี่ครับ ผงปรุงรสผงนัวครับผมแซ่บ
อ่ะ
นี่ครับน้ำปลาครับจักหน่อย
อ่า
นี่ครับน้ำปลาร้าครับผม เพิ่มความนัวครับ นี่ครับนัวลึกต้องน้ำปลาร้า
ไม่ชอบ
ครับ
ผักติ้วจ้า
ผักติ๋วครับผมลงไป
คนก่อนจ้า
โคเล่บ้าเนี่ยเออ อ่อนซ่อนเห็ดปวกครับผม
ดอกใหญ่ๆเลยจ้าอวบๆขาวๆอวบๆ
นี่ ขาใหญ่ๆเลย
ตามด้วยผักอีตูหอมๆ
นี่ครับตบไทยครับ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูนะครับผม นี่ครับ อ่อนซ่อนครับบาน
เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ตักเสิร์ฟครับบัดนี้รอตักเสิร์ฟเดี๋ยวซิมมันก่อน เรียบร้อยครับผม อืมนี่ครับ ซิมเอา แม่
ร้อนอยู่พ่อ
แม่ออกซิมครับให้แม่ออกซิม แซ่บเป็นไงรสชาติ อือหือแซ่บแซ่บอร่อยเวอร์
หวานแซ่บจ้า ฟินมากเลย
นี่ครับเรียบร้อยครับผม
อืม
นี่ครับตักเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยครับผมแกงเห็ดปวกครับผมนี่ครับ ของแสบครับ เห็ดมันมีความแสบอยู่ในตัวครับ นี่ครับเป็นเห็ดที่แพงครับ
จะถึงได้ตัวละห้าร้อย
เป็นเห็ดที่แพงเห็ดอย่างหนึ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ